กล่องท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับ ติดกับแหลกมอเตอร์ไซค์อ้าว มายังไงเนี่ย อ้าว ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าประกอบยังไงนะครับ รุ่นอะไรไม่รู้นะครับ รุ่นแบบนี้ครับ ไฟแบบนี้นะ ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับ ลองไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเอกก็จะมาแนะนำการประกอบแหลกท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยลุงเอกคิดว่าเขาจะมาเป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สำเร็จรูปนะครับ เราต้องมาประกอบเองทั้งตัวล็อก ตัว จับตัวอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะประกอบกันแบบไหนเผื่อใครติดขัดตรงนี้นะ เอกก็จะเป็นรุ่นนี้นะ รุ่น เนี่ยที่เป็นท้ายแบบอย่างนี้นะครับ ซื้อมา300กว่าบาทนะ อันนี้จะมาประกอบให้มันเป็น กล่องนะครับ มันมาแบบแยกๆแบบนี้ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับ เห็นไหม นี่มีกุญแจให้ด้วย2ดอก เดี๋ยวมาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะแยกให้ดู แล้วดูวิธีประกอบกันนะครับ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ที่ลุงเอกได้มานะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ กุญแจล็อก อันนี้ก็จะเป็น ตัวยึดนะครับ ตัวฝาเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกด้านข้าง ตัวล็อกด้านข้าง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ไว้ติดตั้งกับ ตัวแหลกท้ายมอเตอร์ไซค์นะ ยังไม่ต้องยุ่งกับมัน แยกไปเลยก็ได้ เรามาติดตั้งตัวที่ง่ายๆกันก่อน เช่นตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ติดตั้งง่ายๆครับตัวนี้ จับมันยัดเข้าไปในนี้นะ จะมีสองข้างนะครับ เราได้แล้ว ข้างหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ได้แล้วนะ จะเป็นตัวล็อก ส่วนด้านนี้ มันก็ยังหลุดออกจากกันได้อยู่นะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สกรูยาวๆเนี่ย เป็นตัวยึดนะ ค่อยๆยึดลงไป แทงเข้ามาให้ตรงรูนะครับ แทงเข้าไปให้ตรงรูเนี่ย ใช้ด้านนี้แทงเข้าไปนะ เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ แล้วตรงส่วนนี้เราหาอะไรค่อยมาตอกมันนะ แต่ตอนนี้มันก็ยังอยู่ได้แล้ว เดี๋ยวลุงเอกค่อยมาตอกมันที่หลัง เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปให้ตรงรูนะฮะ เข้าไปแล้ว ตอนนี้ ฝาเราก็มีตัวยึดแล้วนะครับ นี่เปิดปิดได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการประกอบ ตัว ยึดด้านนี้นะ โดยใช้ตัวนี้นะครับพลาสติกตัวยึด ด้านข้างนี้ เวลาเราเปิดมันจะได้มีตัวดึงนะครับ แบบนี้ โดยใช้น็อตที่ก็ให้มาตัวเล็กๆนี่นะครับ2ตัว กับอุปกรณ์นี้หัวแฉกนะครับ มาติดกันเลยตัวยึด เราก็จะหันด้านที่มันเป็นหยักเข้ามาด้านในนะ เพราะไม่งั้นเวลาปิดถ้าเราหันด้านนี้ออกตัวนี้มันจะแบะออกไป ข้างนอกนี้นะเราต้องหันมาด้านในนี้ ก็ยึดเข้าไปนะครับกับตัวนี้ สกรูขันไปนะครับ ได้แล้ว ด้านข้างก็จะมาติดกับตัวนี้นะครับ สกรูขันเข้าไปนี่ ยึด ตอนนี้ก็มีตัวยึดแล้วนะ โอเค รู้สึกว่าของคุณเอกจะได้มาแค่ข้างเดียว อีกด้านเดียวเนี่ยมันไม่มีมาให้ เหมือนอุปกรณ์มันจะขาดไปนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ด้านเดียวก็ยึดได้อยู่ ถ้าใครมีสองข้างก็ติดไปทั้งสองข้างนะครับ เอกมีข้างนี้ไม่มี ทั้งที่มันมีตัวยึดให้นะ แต่เอกได้มาแค่ตัวเดียวตัวนี้ อันนี้ก็จะมาติดตัวล็อกกันบ้างนะครับ ตัวล็อกที่หนุ่มเลนด้านนี้นะ ก่อนอื่นเราต้องมาติดตัวที่แบบว่า เอาไว้เป็นตัวยึดตัวล็อกก่อนนะครับ ซึ่งต้องใช้ ตัวนี้นะ ตัวนี้ กับสกรู ที่ก็ให้มา อันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมายึดกันนะประมาณนี้ เราจะติดให้ ตัวที่เป็น ตัวแกนเนี่ยเข้ามาด้านในนะครับไม่ใช่ออกแบบนี้นะ ไม่งั้นจะไม่ได้นะครับ เข้ามาด้านในแบบนี้ หาตัวรอง สกรูซะหน่อย แล้วก็ ไขติดกับน็อตยึดไปนะครับ แบบนี้ อีกข้างหนึ่งนะครับ ขยับให้มันอยู่ตรงกลางๆ เราก็จะได้ตัว เอาไว้คล้องกุญแจนะครับ โอเคเนี่ยประมาณนี้นะครับ ไว้คล้องกุญแจนะครับ อยู่ด้านบนนะอยู่ด้านบน เนี่ยตัวนี้ไว้คล้องกุญแจ แล้วก็จะมาติดตั้งตัวกุญแจนะครับตัวนี้ ตรงรูมันตรงนี้นะ ยัดมันเข้าไปเลยนะครับ คำว่า Open ก็ไว้ด้านบนเนี่ย Open นะครับ เห็นไหมเอ่ย Open นะ ไว้ด้านบนจะมีตัวนี้มาตัวนี้นะครับที่เขาให้มา เราก็คล้องจากด้าน อีกด้านหนึ่งด้านตรงข้ามครับเข้าไป อย่างนี้ คล้องมันอย่างนี้คล้องมันเข้าไป โอ้ย <laughs> แล้วไขมันเข้าไปนะเนี่ยเห็นเป็นอย่างนี้ ไขมันเข้าไป ไขมันเข้าไปอย่างนี้ ให้ตัวนี้มันอยู่ตั้งๆนะครับ ถูกด้านไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ถูกแล้วนะครับ น่าจะเอาตัวที่มี texture ออกมาด้านนอกนะอย่างเงี้ยไว้ด้านนอก ไขเข้าไปให้แน่นๆ ตัวนี้มันต้องใช้กุญแจ ไขนะถึงจะออกได้ เนี่ยตอนนี้มันก็จะมีที่ล็อกแล้ว
ส่วนนี้ก็จะเป็นเหล็กยึดไว้สำหรับตัวล็อกนะครับ
ลองล็อกดูนะครับ ถ้ากดลงไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ มันต้องมีกุญแจเสียบคาไว้ อย่างนี้ มันจะกดได้อ่ะกดได้ละเอามันติดด้านข้างแล้วไขออก ติดตัวนี้นะครับ กดลงไปได้ แล้วเวลาใช้ก็ล็อกตัวด้านข้างแบบนี้ ได้แล้วครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เห็นอุปกรณ์ที่เขาให้มาเพราะว่าเอกได้มามันไม่มีคู่มือเลยนะ เวลาเปิดก็ไขอย่างนี้ ถ้าเปิดอย่างนี้ก็เปิดไม่ออกนะ ไขอย่างนี้มันก็จะดันออก ปึ๊บ ส่วนตัวนี้ก็จะยึดแต่ลุงเอกได้มาข้างเดียว ประมาณนี้ แต่นี้เป็นการประกอบให้เป็นกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแหลกมาค่อยไปติดแหลก ถ้ามีกุญแจมันถึงจะไขได้ ถ้าอย่างเงี้ยลงมามันก็ล็อกไม่ได้อยู่ดีนะครับ ปิดไม่ได้ต้องเสียบกุญแจ เท่านั้นนะครับ เสียบกุญแจ แล้วมันจะล็อกกดลงไปได้ครับ โอเคครับก็ซื้อมาในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ300 กว่าบาท ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการต่อกล่องมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลย ส่วนไปติดตั้งกับแหลก ข้างหลังก็ต้องรอ แหลกมาก่อนนะครับ นี่ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกด Subscribe ให้ช่องลุงเอกด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วจะมีการ์ตูนเรื่องใหม่ๆ เข้ามาให้ชมอีกนะครับกำลังทำอยู่นะครับ ลุงเอกขอตัวไปทำแซนด์วิช กับขนมปังกรอบก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเอกนะครับขอบคุณครับ